วันนี้นะครับเราจะมาดูเกมในรอบ สิบเอ็ด ของศึกชิงแชมป์โลกนะครับระหว่าง Ding Liren แชมป์โลกคนปัจจุบันกับผู้ท้าชิงนะครับอย่าง Gukesh Dommaraju เจ็ดรอบก่อนหน้านี้นะครับทั้งคู่เสมอกันหมดเลยเพราะ Ding Liren นะครับเขาเล่นแบบเหนียวมากเลยครับแล้วถึงแม้ว่ากูเคชจะพยายามทำอะไรก็ตามเขาก็ไม่สามารถเจาะ Ding Liren หรือ Great Wall of China ได้นะครับเพื่อนๆดิงเล่นเหนียวเหมือนกำแพงเมืองจีนเลยครับและโอกาสของกูเคชก็เริ่มลิบหลี่ลงเรื่อยๆแล้วครับเพราะถ้าเกิดทั้งคู่เสมอกันหมดเนี่ยเขาต้องไปเล่นเกมเร็วกับ Ding Liren แล้วดิงเก่งกว่าเขาเยอะครับเพราะฉะนั้นนะครับในโอกาสที่ลิบหลี่มาดูกันว่ารอบนี้เขาจะสามารถทำอะไรดิงได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆไปดูกันเลยครับ ในเกมนี้นะครับกูเคชได้เป็นหมากฝ่ายขาวเขาเริ่มต้นด้วย Reti Opening นะครับหรือว่า Knight เอฟ ทรี นะครับเดินม้าขึ้นมาก่อนรอดูเชิง Ding Liren นะครับโต้กลับโดยการทิ่มเบี้ยขึ้นมากูเคชนะครับตานี้เขาเล่นเบี้ย ซี สี่ ครับในเกมก่อนหน้านี้นะครับเขาทิ่มเป็นเบี้ย จี สาม ไปอันนี้เขาลองอะไรที่แตกต่างนะครับแล้วดิงเนี่ยก็พร้อมนะครับรับคำท้าในเกมนี้เข้าหมากที่คมที่สุดเลยครับโดยการทิ่มเบี้ยนะครับลงมา กูเคชนะครับตีเบี้ยขึ้นไปอีกตัวหนึ่งตอนนี้ไปควบคุมขอบกระดานนะครับโดยปกติเนี่ยผมเคยสอนในพวกคลิปนะครับสำหรับแบบเทคนิคมือใหม่ใช่ไหมครับว่าการควบคุมกลางกระดานดีที่สุดแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยหมากรุกมี เอ ไอ นะครับแล้ว เอ ไอ ก็ทำให้คนเข้าใจว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขาสามารถควบคุมขอบกระดานแล้วก็เอาความเป็นต่อมาได้นะครับก็เป็นไอเดียที่แหวกแนวเหมือนกัน ดิงนะครับทิมเบี้ยขึ้นมา strike the center เลยครับ กูเคชนะครับไม่ควรกินเข้าไปสมมุติกูเคชกินเข้าไปแบบนี้ไม่ work นะครับเพราะว่าเดี๋ยวดิงเดินม้าขึ้นมาแล้วสมมติอ่ะกูเคชทิมเบี้ยแล้วเห็นไหมครับตัวดิงเนี่ยสวยมากเลยแล้วเดี๋ยวบิชอปจะกินเบี้ยเข้ามาแล้วตัวกูเคชดูขึ้นยากนะครับ ในเกมเนี่ย กูเคชนะครับทิมเบี้ยขึ้นไป แล้วตานี้นะครับดิงเดินม้า เอฟ หก ก็เป็นการรอดูเชิงครับว่ากูเคชจะทำอะไรตานี้นะครับกูเคชทิมเบี้ยขึ้นไปผูกเบี้ยหมากสไตล์นี้เนี่ยที่กูเคชเล่นอยู่ในเกมนี้นะครับก็เป็นหมากที่อาจุนอิริกาซิชอบเล่นด้วยนะครับเพื่อนๆอาจุนเนี่ยก็เป็นดาวรุ่งอีกคนที่โอเก่งมากๆนะครับจากอินเดีย ในตานี้นะครับ Ding Liren เนี่ยเดินบิชอปมานะครับตอนนี้ก็มา pin นะครับ queen ของกูเคชให้กูเคชนะครับขยับม้าไม่ได้ถ้าขยับม้าเสีย queen กูเคชนะครับเลยตัดสินใจกินเบี้ยเข้าไปแล้วพอดิงนะครับกินเบี้ยกลับตอนนี้เนี่ยโครงสร้างนะครับก็จะคล้ายๆกับรูปเบนโนนี่แล้ว กูเคชนะครับก็ตัดสินใจทิ่มเบี้ยไล่บิชอปของดิงนะครับ ถามบิชอปดิงว่าจะไปไหน บิชอปดิงตัดสินใจกินม้ากูเคชเข้ามา แล้วตานี้กูเคชนะครับ เอา queen กินบิชอปดิงกลับ ตอนนี้ก็กำลังมาโจมตีเบี้ยดิงนะครับ แล้วตอนนี้หมากกูเคชก็ถือว่า ค่อนข้างดีครับ แล้วถ้าในเรื่องของเวลาเนี่ย ตอนนี้นะครับ กูเคชยังมีเวลา หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที ส่วนดิงเลเรนแชมป์โลกของพวกเราเนี่ย เหลือเวลาเพียงแค่ ห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นความแตกต่าง ของเรื่องเวลาที่เยอะมากๆเลย ดิงนะครับตัดสินใจเอา queen ขึ้นมาตรง ซี เจ็ด และในตานี้เนี่ยกูเคชนะครับเขารอดูเชิงดิง เขาทิ่มเบี้ย ดี สาม ไป แล้วดิงในเกมนี้เนี่ย เขาทิ่มเบี้ยนะครับ ตอนนี้มาพยายาม โจมตีเบี้ยของกูเคช แล้วตอนนี้เนี่ยกูเคชนะครับเขาอาจจะเดินพลาดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าในตัวเกมการทิ่มเบี้ย ดี สาม ของเขาตัวนี้นะครับ มันทำให้เขาอาจจะเดินค่อนข้างยากครับ พอดิงนะครับพยายามมาโจมตีเบี้ย แล้วตอนนี้นะครับ กูเคชเนี่ยทิ่มเบี้ยขึ้นไปเลยครับ เขาก็ฝังเบี้ยนะครับให้ม้าดิงขึ้นไม่ได้ แต่ปัญหาที่กูเคชกำลังจะต้องเผชิญนะครับ คือสองช่องนี้เป็นช่องที่อ่อนแอ แล้วเดี๋ยวม้าดิงนะครับ จะสามารถโดดเข้ามายึดช่องสำคัญได้ครับ แล้วเบี้ยกูเคชนะครับที่ผมไฮไลท์อยู่เนี่ยจะกลายเป็นจุดอ่อน ตานี้นะครับ ดิงเอาม้าขึ้นมาจริงๆด้วย แล้วกูเคชนะครับทิ่มเบี้ยขึ้นไป ตอนนี้นะครับเตรียมจะเอาบิชอปนะครับขึ้นมาเพื่อจับกินเบี้ยดิง ดิงไม่สนใจครับเดินม้าขึ้นมาตา ซี ห้า เพราะตอนนี้นอกจากจับเบี้ยแล้วเนี่ยมันก็ยังป้องกันเบี้ยของดิงอีกด้วยนะครับ แล้วตอนนี้กูเคชนะครับ เขาตัดสินใจเดินบิชอปขึ้นไป ตอนนี้ก็เป็นการเสริมกำลัง queen แล้วดิงนะครับเขาถอยม้าลงมาเผื่อนะครับเขาอาจจะใช้ม้าตัวนี้เนี่ยเพื่อไปไล่ queen นะครับของกูเคช ตอนนี้ king ของทั้งสองฝั่งยังอยู่กลางกระดานอยู่นะครับ กูเคชก็เลยตัดสินใจเข้าป้อมไปนะครับ ตานี้เนี่ยดิงนะครับเดินม้าขึ้นมาจริงๆด้วยนะครับ มาไล่ queen กูเคชแล้วก็จับ queen กูเคชด้วย ในเรื่องของสถานการณ์เวลาเนี่ยตอนนี้ทั้งคู่นะครับ เวลา กลับมาพอๆกันอีกละ ตอนนี้นะครับกูเคชมีเวลา สี่สิบสอง นาที ส่วนดิงเลเรนนะครับมีเวลา สี่สิบสี่ นาที แต่ในตำแหน่งนี้เนี่ยทั้งคู่นะครับเพิ่งอยู่ในตาที่ สิบสี่ เองนะครับ ทั้งคู่เพิ่งอยู่ในตาที่ สิบสี่ เอง แล้วทั้งคู่ต้องเดินกันอีก ยี่สิบหก ตานะครับ ก่อนที่จะได้เวลาเพิ่ม แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยทั้งคู่จะไม่ได้เพิ่มแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ โอ้โห ทั้งคู่ต้องเดินแบบเหมือนเป็น speed chess นะครับ ตอนนี้นะครับกูเคชตัดสินใจเอา queen ขึ้นมา เอฟ สี่ นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง pin ม้าดิง ดิงนะครับ ตัดสินใจเดินเรือมาตอนนี้มาผูกเบี้ยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย queen กูเคชกำลังจับเบี้ยของดิงอยู่ กูเคชนะครับเล่นแบบ safe safe ไม่เสี่ยงมากนะครับ โดยการเดินเรือมาผูกเบี้ยนะครับ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าดิงเอาม้ากินเข้ามาเนี่ยกูเคชก็จะกิน แล้วพอม้าอีกตัวกินนะครับ เขาก็จะเสีย queen ไป กูเคชก็เล่นแบบ safe safe ครับ แล้วในตานี้เนี่ย ดิงนะครับสามารถเดินตาหนึ่งที่จะทำให้เขามีโอกาสชนะเลย ถ้าเราดูตาม เอ ไอ เนี่ย ตอนนี้นะครับ ดิงเป็นต่อจุดแปด แต่ในความเป็นจริงเนี่ย ขาวไม่มีตาดีๆสักตาเลยครับ สิ่งที่ดิงต้องทำคือแค่ทิ่มเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา แล้วนอกนั้นเนี่ยเขาจะเดินอะไรก็ตามอ่ะ สมมุตินะครับ บิชอปละกัน เพราะไม่รู้จะเดินอะไร ตอนนี้ เขาก็อาจจะเดินบิชอปมาได้แล้วขู่ที่จะกินนั่นกินนี่นะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้ หมากฝ่ายขาวเนี่ยเสียเปรียบถึงแพ้เลยในภาคปฏิบัติ แต่ในเกม ดิงเขาตัดสินใจทิ่มเบี้ยอีกตัวหนึ่งแทนครับ คือเขาต้องการเขารู้สึกว่า อันนี้อาจจะไม่พอ เขาต้องการคำใหญ่ แล้วดิงนะครับ เขาก็อาจจะคิดว่าการที่เขาทิ่ม จี หก เนี่ย เขาจะได้คำใหญ่มากกว่า แต่ การที่เขาพยายามเล่นและเสี่ยงในรอบนี้เนี่ย มันก็ ดันเป็นตาที่ไม่ดีนะครับ กูเคชทิ่มเบี้ยขึ้นมาตอนนี้ก็ผูกเบี้ยกูเคชให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อม ดิงนะครับ เขาอาจจะคำนวณพลาด เขาอาจจะต้องการเอาบิชอปเขาออกมา แต่ว่ากูเคชจะสามารถเล่นบิชอปตานี้ได้ แล้วสมมุติว่าดิงเข้าป้อมปั๊บ เขาก็จะสามารถ เอ่อเอาบิชอปกินม้าพอ queen ดิงกินกลับ เขาก็จะสามารถกินเบี้ยฟรีได้นะครับ แล้วอันนี้โอกาสชนะกูเคชก็เยอะเลย เพราะว่ากูเคชมีเบี้ยเยอะนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับว่าเขาลืมมองตานี้ เขาเลยจำเป็นต้องทิ่มเบี้ย เอช ห้า เผื่อจะเอาบิชอปออกมาอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้กูเคชนะครับลอยเบี้ยลงไปครับ เป็นเบี้ยเข่าลอย และระหว่างเกม commentator ที่เขาพูดกันที่ผมฟังตอนไลฟ์สดนะ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าดิงเล่นแบบปกติเล่นเบี้ย อี หก เขาอาจจะมีโอกาสชนะ แล้วได้เป็นแชมป์โลกต่อ แต่หลังจากที่เขาพลาดแค่ตาเดียว จากที่เหมือนว่าทุกอย่างโอกาสทุกอย่างเป็นของเขาแล้วอะจากที่เขาเดินเบี้ยผิดแค่ตาเดียวอะมันทำให้ตอนนี้กูเคชกลับมามีโอกาสกับเขาแบบหัวก้อยนะครับ ความตื่นเต้นตอนนี้ไปขั้นสุดแล้วครับ จากที่เมื่อกี้ดูเหมือนดิงเลเรนจะสามารถคุมโมเมนตัมอยู่ แล้วรักษาแชมป์โลกเอาไว้ได้นะครับ ตอนนี้กูเคชได้สวนแล้วครับ กูเคชทิ่มเบี้ยเข่าลอย เพราะสมมติดิงเนี่ยกินเบี้ยเข้ามากูเคชก็จะกินม้าเข้าไปนะครับ ตอนนี้โจมตีเรือ แล้วก็อาจจะโจมตีม้าด้วยในในอนาคตนะครับ สิ่งที่ดิงควรเล่นนะครับ คือดิงเนี่ยเขาควรถอย queen ไปนะครับ แล้วในอนาคตเขาก็จะได้กินเบี้ย แล้วถึง king เขาจะไม่ปลอดภัย แต่ว่าทั้งคู่ก็เล่นกันได้ครับ ก็มีโอกาสทั้งสองฝั่ง แล้วดำก็อาจจะเล่นง่ายกว่านิดนึงด้วย แต่ในเกมนะครับ ดิงไม่ได้ตัดสินใจอย่างนั้นครับ เขาตัดสินใจเอา queen นะครับ ขึ้นไปแทนครับ แล้วกูเคชนะครับ เลยเดินบิชอปตอนนี้ไป pin นะครับ ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ว่าดิงคิดอะไรในช็อตนี้ แล้วดิงนะครับ ก็เอาบิชอปขึ้นมาโจมตี queen กูเคชครับ กูเคชไม่สนใจนะครับ เอาบิชอปนะครับ กินม้าของดิงเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังโจมตี queen ดิงเอา queen กินบิชอปกูเคชกลับนะครับ แล้วกูเคชเนี่ยเขานะครับเดิน queen ตานี้เพื่อไปโจมตีเบี้ยดิงครับที่เป็นจุดอ่อน เผื่อในอนาคตนะครับ เขาจะสามารถกินเบี้ยตัวนั้นได้ ดิงนะครับพยายามป้องกันโดยการเอาม้าไปอุดก่อน ตำแหน่งตอนนี้เนี่ยกูเคชเป็นต่อนิดนึงนะครับ ผมรู้สึกว่าเกมนี้ดิงเขาอาจจะตัดสินใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ แล้วตอนนี้เนี่ยกูเคชนะครับเดินม้าขึ้นไปครับ แล้วก็เดินม้าเตรียมนะครับที่จะเอาม้าโดดลงไปหรือว่าเอาลงมาเพื่อมาจับเบี้ยนะครับ แล้วผมก็เห็นหลายคนนะครับก็คอมเมนต์กันด้วยว่าเออเขาก็เริ่มมาเชียร์กูเคชกันละ จากที่ตอนแรกเชียร์ดิง เพราะว่าดิงเล่น safe เกินไปแล้วมันก็ไม่สนุกสำหรับคนดูเนาะ เพราะว่าดิงเขาเล่นแบบหาเสมอหลายเกม แต่กูเคชนี่คือแบบเสี่ยงเอาเสี่ยงเอาอะส่วนตัวผมตอนแรกผมก็ลังเลนะว่าจะเชียร์ฝั่งไหน แต่ตอนนี้ผมต้องเชียร์กูเคชนะ เพราะว่าเขามวยแตกหักอะคือเขาเป็นมวยกล้าชกอะดิงตัดสินใจเดินเรือขึ้นมานะครับ ตอนนี้เพื่อมาป้องกันเบี้ย แต่มันอาจจะไม่ใช่เป็นตาที่ดีที่สุดครับ สิ่งที่เขาควรเล่นนะครับ เขาควรจะเข้าป้อมไปเลยนะครับ แล้วก็เล่นแบบปกติ ยังไม่รีบ commit เรือเขานะครับ ว่าต้องไปตาไหน แต่ในเกมเนี่ย หลังจากที่กูเคชเดินม้าขึ้นไปนะครับ แล้วดิงเนี่ยเดินเรือขึ้นมาในตาที่ไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ ตอนนี้กูเคชเริ่มเป็นต่อนะครับ กูเคชเป็นต่อจุดห้าสี่แล้วครับ มาดูกันนะครับว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า ช็อตนี้เขาตัดสินใจนะครับ วนม้ากลับมาตอนนี้นะครับ เพื่อที่จะมาจับเบี้ยดิง ทั้งคู่นะครับ เวลาตอนนี้ โอ้โห ถึงพริกถึงขิงมากนะครับ กูเคชมีเวลาเหลือ สิบเก้า นาทีกับ สิบเก้า วินะครับ เลขสวย ส่วนดิงเลเรนเนี่ย เวลาเขาเหลือ สิบห้า นาที ยี่สิบหก นะครับ เวลาน้อยกว่ากูเคชนิดนึง ทั้งคู่นะครับ ต้องเล่นกันไปนะครับ อีกคนละ สิบแปด ตานะครับ ก่อนที่จะได้เวลาเพิ่ม บ้ามากนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นกันทันได้ยังไงนะครับเพื่อนๆ ตานี้นะครับ ดิงตัดสินใจเอา queen ลงไปครับ ก็อาจจะถอย queen ลงมาตานี้หรือเปล่าในอนาคตนะครับ หรือว่าเอา queen มาป่วนต้องมาดูกัน กูเคชนะครับ ตัดสินใจเอาเรือตอนนี้มาโจมตี queen ดิง ดิงนะครับ เอา queen ถอยกลับตอนนี้พยายามป้องกันเบี้ยอยู่ กูเคชต้องหาวิธีเจาะนะครับ เขาตัดสินใจตอนนี้เดินเรือขึ้นไปเตรียมนะครับที่จะซ้อนเรือ แล้วตอนนี้นะครับเราเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ เหตุผลนะครับที่เขาเอาม้ามาตานี้เนี่ยเพื่อนะครับตอนที่เขาจะเอาเรือมาซ้อนกัน ดิงจะไม่สามารถเดินม้ามาอุดได้นะครับ ตานี้นะครับ Ding Liren เข้าป้อม แล้วกูเคชนะครับถอยม้าลงไปครับ ตอนนี้นะครับ เพื่อที่จะอาจจะเอาม้านะครับ มาโจมตีตัวดิงในอนาคต ดิงนะครับ เดินเรือนะครับ อีกลำหนึ่งมาคุ้มกันเบี้ย ทั้งคู่ตอนนี้อยู่ใน time scramble นะครับ ทั้งคู่ตอนนี้เวลาน้อยมากๆ สถานการณ์เริ่มชุลมุนไปหมดนะครับ แล้วกูเคชเนี่ยเดินม้าขึ้นมาครับ เตรียมนะครับที่จะโดดมาเพื่อโจมตีเรือ Ding Liren โอ้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับ แล้วตานี้เนี่ยสิ่งที่ดิงควรเล่นนะครับ ดิงเขาควรจะเดินเรือขึ้นมาเพื่อนะครับ สมมุติตานี้กูเคชเขาไม่ระวังเดินเรือมาใช้นะครับ ดิงก็อาจจะสามารถเอาเรือตอนนี้ไปโจมตี queen ได้ ก็จะเป็นเรือที่ได้ออกมาใช้งานนะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยหลังจากนะครับที่กูเคชเดินม้าขึ้นไปเตรียมไปไล่เรือ ดิงเขาตัดสินใจทิ่มเบี้ยขึ้นมาแทนนะครับ ซึ่งเป็นตาที่เออผิดพลาดอย่างรุนแรงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรือของดิงนะครับ มันติดแล้วอาจจะเอามาใช้งานได้ยากนะครับ กูเคชใจเย็นๆนะครับ เดินม้าตอนนี้ไปไล่เรือดิงก่อน ดิงนะครับเขาโกงความตายตอนเจอกูเคชมาหลายรอบแล้ว ทั้งคู่นะครับในเกมก่อนหน้านี้ เจ็ด เกมนะครับ เสมอกันทุกเกมเลยครับ ตั้งแต่เกมที่ สี่ นะครับ ถึงเกมที่ สิบ Ding Liren นะครับเขาเล่นกลยุทธ์แบบค่อนข้างจะแนวยื้อๆเอาเสมอนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่พอคนดูมันก็ไม่ entertaining ไง เพราะว่าถ้าเกิดทั้งคู่เนี่ยเสมอกันนะครับ หลังจากรอบ สิบสี่ คะแนนเท่ากันเนี่ย ทั้งคู่ต้องไปเล่น format หมากรุกเวลาที่น้อยกว่านี้นะครับ แล้วถ้าเป็นเวลาแบบนั้นเนี่ย ดิงเก่งกว่ากูเคชเยอะครับ หลายคนก็เลยวิเคราะห์กันนะครับ ว่าดิงเล่นแบบหาเสมออย่างเดียวไม่เสี่ยงเลย เพราะว่าต้องการให้กูเคชไปเล่นเกมที่เร็วกว่ากับตัวเองนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ ดิงเนี่ยตัดสินใจตบเรือนะครับ เพื่อรอดูจังหวะกูเคช กูเคชนะครับ พยายามกดดันเพิ่มเติมครับ ถึงคอมจะไม่ชอบตานี้เท่าไหร่ แต่ก็เป็นตาที่แรงนะครับ ตอนนี้เพื่อมากดดันเบี้ย แล้วตานี้นะครับ ด้วยเวลา เจ็ด นาที สี่สิบเอ็ด วิ Ding Liren นะครับ ถอย queen ลงไปนะครับ แล้วตานี้ก็เป็น blunder นะใครอยากหยุดวิดีโอลองหาก็หยุดได้นะครับ เพราะในตานี้นะครับ กูเคชโดมาราจูนะครับ เขาเล่นนะครับ queen นะครับ กินม้าเข้าไป แล้ว Ding Liren นะครับแชมป์โลกคนปัจจุบันยอมแพ้นะครับ เพราะว่าสมมตินะครับเขาเอาอ่ะ queen กินเข้ามานะครับ ก็จะโดนบิชอปกินแบบนี้แล้วก็เช็คนะครับกินเรือ แล้วถ้าเกิดนะครับเขาเอาเบี้ยกินเข้ามา ตอนนี้กูเคชจะเอาเรือนะครับ กินเข้าไป ตอนนี้ไป pin king กับ queen นะครับทำให้ต้องเสีย queen แล้วตอนนี้เนี่ย ดิงนะครับหมากฝ่ายดำก็มีตัวใหญ่น้อยกว่าตัวหนึ่งครับ เพราะว่าตอนนี้กูเคชมีทั้งบิชอปทั้งม้า แต่ดิงนะครับมีแค่บิชอปตัวเดียว แล้วยังไงนะครับ ก็สู้ไม่ได้แน่นอนครับ ก็เลยทำให้ Ding Liren ยอมแพ้ไปนะครับ หรือว่าโลกหมากรุกของพวกเรากำลังจะมีแชมป์โลกคนใหม่ครับเพื่อนๆ oh my god นะครับ โอ้หลังจากที่เสมอกันแบบรัวๆนะครับ เกมนี้ก็เป็นผลชี้วัดแพ้ชนะสักทีนะครับ เกมโคตรมันเลยครับ แล้วกูเคชนะครับ เขาเดินโคตรดุเขาวัดจริงๆ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สมควรที่จะชนะทัวร์นาเมนต์นี้ไปนะครับ ตอนนี้ทั้งคู่ยังต้องเล่นกันอีก สาม เกมนะครับ แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยเดือดแน่นอนครับ เพราะว่า Ding Liren เขาต้องเล่นวัดแล้วครับ เพราะตอนนี้เขาคะแนนตามนะครับ ต้องมาดูกันว่าเกมหน้าเนี่ยที่ดิงเป็นขาว เขาจะพยายามใช้วิธีอะไรเพื่อมาเอาชนะกูเคชนะครับ โอ้โห แมตช์ชิงแชมป์โลกตอนนี้มันได้แบบตื่นเต้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ รู้สึกยังไงกันบ้างหลังจากที่เห็นเกมนี้ เออคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับโอ้น่าตื่นเต้นมากครับ ยังไงถ้าเกิดว่ารอบที่ สิบสอง แข่งเสร็จแล้วคลิปมาผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากๆที่สละเวลามารับชมคลิปครับ แล้วถ้าเกิดสนใจเรียนหมากรุกก็อย่าลืม Tiger Den Chess Academy นะครับ บ๊ายบาย